สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับปาจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันของ RoyalEnfield Continental GT นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 500 นะครับ สีเขียว รุ่นปีผลิตปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถตัวจริงต้องบอกเลยว่าสวยใสใหม่กริปนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ 790 โลแท้ๆเลยนะครับ รถปีนี้นะครับสีแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับคันนี้รถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขอนำเสนอในราคาดีๆไปเลยนะครับ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 ฝากไปติดตามด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะออกรถเอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดนะครับสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับคันนี้กุญแจนะครับ2ดอกสมุดคู่มือสำหรับการศูนย์ครบเลยนะครับ ถ้ามองหารถสภาพดีๆราคาเร้าใจแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ